สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พี่น้อง วันนี้มาพบมาพ้อกับยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family อีกแล้วนะจ๊ะ กินแซลมอนอีกแล้วล่ะจ้ะ <laughs> หายไป2 มื้อนะพี่น้องเนาะ คิดฮอดคิดถึงคือเก่าล่ะจ้ะ มามาพี่น้อง หิวข้าว หลานตำมาให้อะ น้ำพริก บ่ได้เฮ็ดคลิป 2 มื้อก็คิดฮอด คิดฮอดพี่น้องคือเก่าล่ะจ้ะ ลูกสาวใหญ่ซื้อมาให้พี่น้อง แซลมอน ทั้งกินทั้งกอดถาดคือเก่าล่ะพี่น้องจ้า จ้า พี่น้องมากินนำกัน ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะ ที่แสดงความเป็นห่วงเป็นใยยายน้อยมา ที่ยายน้อยเว้าให้ฟัง ที่ว่าถ่ายยากเป็นริดสีดวงนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆ เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ หิวแม่พี่น้อง มากินนำกันนะจ้า คำยังไง มากแม่พี่น้อง เนาะ นิดหน่อยไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องจ้าก็ขอโทษด้วยจ้ะแต่สิไปไปหมดแล้วจ้ะ นำหาหมด บางคนกับพิมพ์ซื้อหา ขึ้นแน่บ่ขึ้นแน่ <laughs> พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกเนาะ บางคนมันก็ 4-5 มื้อเฮ็ดคลิปนะจ๊ะ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่ไปมาหาสู่กันนะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่มีพี่มีน้อง พี่น้องก็คือสิบ่ได้มานั่งกินนั่งเว้าจังซี่จ้ะ เฮามันส่องน้อยๆ บ่ทันมีไผฮู้จัก มีแต่ พวกเพื่อนๆนำกันนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ซอยดันซอยชูกันเนาะพี่น้อง เลอะเทอะมุมมั่มจักสิฮอดฝันฮอดฟังบ่ดอกเนาะพี่น้อง สกลกต้นล้นมุมน้ำ หิวมันสาวเอาสาวเอาเลยพี่น้องนะ มาสิกินมาสิมาหาพี่น้องก็เมื่อคืนนี่แหละล่ะ พอดีว่าคอมเมนต์ตอบไปท่านแล้วก็เลย เข้าไปหาพี่น้องก่อน กินอย่างเดียวพี่น้อง <laughs> นี่น่ากินได้แต่แซลมอนล่ะจ้ะ หิวข้าว <coughs> พี่น้อยกินบ่งามคือเพิ่นหรอกจ้ะ ลกๆ ล้นๆ มุ่มม่ามพี่น้อง พี่น้องได้กินข้าวกับหยังน้อยจ้ะ หิวพี่น้องมันยังหิว <laughs> ลูกมันซื้อมาให้สองแบบมาจ้ะ อันหนึ่งเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆพี่น้อง กล่องละ200กว่าบาท กล่อง140ชิ้นงามๆอ่ะ ไม่น่าเท่ลงต้องมาหลาย อิ่มคักเลยบาทนี่พี่น้องจ๋า อิ่มคักเลยพี่น้อง น้ำกินก็ตั้งหลายแล้วเนาะ แซลมอนเทลงสองกล่อง ตะกะ หิวแห้ง ได้เฮ็ด YouTube นำกัน ไปมาหาสู่กัน ก็รู้สึกฮัก ผูกพันอยู่ในเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องว่าคือยายน้อยบ่ อิ่มข้าวปุ้น เทลงสองกล่องเลยพี่น้อง 400 กว่าบาท แดดส่อง เปลืองกระดาษหลาย เคยโตเนาะพี่น้องเนาะ มาซ้ำนี่ล่ะจ้ะ เทลงสองกล่องแหมเนาะ ตอนแรกตอนที่เฮ็ดเนี่ยหิวแฮงแหมพี่น้อง หิว หิวคัก ยายน้อยบ่เฮ็ดคลิปกะมีพี่น้องแวะเวียนเข้ามาดูอยู่จ้ะ ผู้หนึ่งเพิ่นก็มา มื้อคลิปละสามสี่เทื่อพุ้นละจ้ะพี่น้องจ้ะ ขอบคุณสาวอุบลอยู่นิวซีแลนด์กับหยังก็ชีวิตพอเพียง พอเพียงบ้านๆ นี่หยังก็ ที่เพิ่นปลูกบักนาว สวนพอเพียงเพิ่นแม่จ้ะ <laughs> คุณครูหรือท่านอาจารย์นั่นแหละค่ะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่แวะเวียนมาหายายน้อยซุมื้อซุเว็นจ้ะ สาวอุบลอยู่นิวซีแลนด์ก็น่ารัก น่ารัก เป็นคนผู้จบผู้งามพร้อมจ้ะ นิสัยก็น่ารัก ยายน้อยมักครอบครัวเพิ่นจ้ะ แล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มื้อนี้ยายน้อยพาพี่พาน้องกินแซลมอนเนาะจ้ะ ซั่วแซลมอนคือเก่าล่ะพี่น้อง ยายน้อยมักเนาะจ้ะ ก่อนจากกันไปมื้อนี้ขอฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ให้ยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family เนี่ยเด้อจ้าพี่น้องจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ